สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนู แกงเผ็ดป่าขาหมูป่าค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูนะคะ เป็นขาหมูหมูป่านะคะ ของเรานะคะ เห็นไหมคะ สับเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นขิงซอยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ มะเขือค่ะ อันนี้มีถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือม่วงนะคะ ใบมะกรูดค่ะ พริกไทยสดค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ และนี่เป็นหน่อไม้สดต้มแล้วค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืช วันนี้เป็นเมนูอาหารป่าง่ายๆค่ะ ก็ผักทุกชนิดนะคะ ที่นำเสนอเมื่อกี้คือ เรารื้อตู้เย็นทำเลยค่ะ มีอะไรเราก็ใส่ตามนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ลงครัวกับแม่ค่ะ สองคนแม่ลูกนะคะ ทำครัวกัน อันนี้จะเป็นพริกแกงนะคะ ก็เอาไปผัดกับน้ำมันนะคะ ให้พริกแกงนะคะ แตกตัวมีกลิ่นหอมให้มากขึ้นนะคะพอผัดเข้าที่แล้วนะคะ มีกลิ่นหอมแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ขาหมูนะคะ ของหมูป่าได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ผัดให้สุกทั่วถึงกันให้หมดเลยค่ะถ้าแห้งเกินไปนะคะ ก็ใส่น้ำเติมได้นะคะ วันนี้เป็นแกงป่าก็จะมีน้ำหน่อย แต่ไม่ได้น้ำเยอะขนาดนั้นนะคะ น้ำก็จะแบบคลุกคลิกคลุกคลิกอะค่ะ ไว้คลุกกับข้าวได้ เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็สามารถจดนะคะ แล้วก็ไปทำได้เลย อัตราส่วนนะคะ ขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะคะ เพราะว่าปริมาณแต่ละคนนะคะ ก็ใส่ไม่เท่ากันอีก รสชาติแต่ละคนก็ใส่ไม่เท่ากันอีกนะคะ อาจบางคนอาจกินเค็มมากเกินไป อาจกินหวาน ก็เอาว่าเอาปริมาณ ไม่ได้เอาปริมาณค่ะ เอาเครื่องปรุงมาให้นะคะ ว่าใส่อันนี้มั่ง ใส่อันนี้มั่ง ส่วนมากก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลทราย รสดี ผงชูรส พวกนี้ล่ะค่ะ หรือใครจะใช้เกลือเม็ดก็ได้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเท่านี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะผัดให้ขาหมูของเรานะคะ เปื่อยลงนิดนึง อันนี้เป็นหมูป่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะได้เดือดระดับหนึ่งแล้วนะคะ ถ้ามันงวดลงก็เติมน้ำลงน้ำได้นะคะ เอาน้ำพอปริมาณเราดีกว่า อย่าเยอะเกินไป เพราะเราไม่ได้ทำแบบน้ำต้มเยอะอะไรขนาดนั้นค่ะ พอได้ที่แล้วใส่หน่อไม้ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ทำเองนะคะ แล้วก็เอามาต้ม เดี๋ยววันหลังจะพาไปตัดหน่อไม้ในสวนนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วพู แล้วก็พวกมะเขือเปราะ มะเขือม่วง แล้วก็จะเป็นมะเขือลูกเล็กๆ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ แกงป่าแซ่บๆแซ่บๆจ้า ส่วนมากนะคะ ตอนช่วงแรกๆนะคะ ก็การทำคลิปใหม่ๆก็ส่วนตัวจะเป็นคนทำเองนะคะ ส่วนตัวจะเป็นคนทำเอง และทีนี้มาตอนหลังๆ ตอนหลังๆเราก็เปลี่ยนแบบใหม่นะคะ ก็ทำเป็นแบบเรื่องราวเลยก็คือ ตั้งกล้องตั้งแต่ไปตัด ไปตัดหัวปีหรือไปตัดหยิบอันโน้นเด็ดอันนี้มาเลยทีนี้ก็แม่ก็เลยเข้ามาช่วยทำด้วยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปนะคะ ตั้งแต่คลิปวิดีโอแรกมาจนถึงคลิปเนี้ย ส่วนตัวจะเป็นคนทำเองหมดเลย แล้วก็เตรียมเองหมดเลย แต่มอพักหลังๆแม่ช่วยเตรียมด้วย แล้วก็ช่วยทำด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่เครื่องปรุงที่เหลือนะคะ ลงไปให้หมดเลย แค่นี้เองค่ะ ผัด ไม่ใช่ผัด แกงเผ็ดขาหมูป่าค่ะ แบบบ้านๆเลยนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ขาหมูของเรานะคะ เป็นหมูป่า เป็นแกงเผ็ดแบบบ้านๆ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ